ตัวนี้นะคะเป็นผ้าเบรกหน้านะคะ ผ้าเบรกหน้าของเบนซ์ 230 นะคะ 230E แล้วก็ 300 TD ค่ะ W123 นะคะ ดิสหน้านะคะ ดูเลยค่ะตามนี้เลย ถอดเทียบกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้เพื่อความถูกต้องไม่ผิดพลาดนะคะ เวลาที่เรา กดสั่งสินค้า ก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อเมทัลลิกนะคะ เนื้อเมทัลลิกก็จะใช้กันยาวๆ วัดความกว้างนะคะ ความยาว ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 90 มิลค่ะ แล้วก็หน้ากว้างของผ้าเบรกนะคะ จับกึ่งกลาง แบบนี้เนาะ แล้วก็อยู่ที่ 66 มิลนะคะ 66 มิล วัดเท่านี้ก็โอเคแล้ว ชัวร์แล้วนะคะ เพราะว่าหน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ